เหรียญยี่สิบบาทขัดเงาค่ะ เหรียญกาญจนาเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะคะขัดขัดเงาขัดเงาเขา ถ้าทำจากกรมอ่ะเขาจะสวยนะคะถ้าเป็นงานจิวถ้างานจิวสังเกตได้ง่ายๆเลยตรงช่องขาช่องไฟอะค่ะจะไม่มีอย่างที่เป็น รัศมีอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเป็นปื้ดติดกันไปหมดนะคะเขาจะไม่มี ไม่มีช่องไฟเล็กๆแบบนี้นะคะช่องขาช่องอะไรคือช่องเล็กๆอ่ะนะคะถ้าเอามาทำ ทีหลังอะนะจากเหรียญเสร็จแล้วอะไม่สามารถที่จะทำได้เขาก็ทำทำแบบเป็นเป็น พื้นเดียวกันหมดค่ะแต่ถ้าออกจากกรมนะคะเขาทำหลายขั้นตอนออกมาเขาก็สวยอะค่ะเนี่ยแหละค่ะงานฝีมืองานออกจากกรมเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีใบเซอร์ค่ะมีแต่เหรียญมาอย่างเดียว เหรียญ ที่ระลึกยี่สิบบาทขัดเงา กาญจนาภิเษกนะคะกาญจนามีมาสองเหรียญเหรียญนี้เหรียญ เหรียญนี้เหรียญเหรียญเนื้อเงินแท้ค่ะ เหรียญร้อยห้าสิบบาทกาญจนาเหรียญนี้ป้านาถรับซื้ออยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ เหรียญที่ระลึก ชนิดราคา ร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาทรับซื้อที่ ร้อยแปดสิบบาทค่ะก็ได้เกินได้เกินหน้าเหรียญไปสามสิบบาทค่ะ เหรียญกาญจนาบวกได้ไม่เยอะยิ่งเหรียญ ต่างๆไม่ได้รับซื้อเลยแลกได้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นเองค่ะ เหรียญประจำจังหวัดที่เขาแยก แยกออกจาก คือเกินมาค่ะอันนี้จะเป็นจังหวัดอะไรเนาะ เอ่อลักษณะอ่าอยุธยาค่ะนครศรีอยุธยา เป็นพระบรมมหาราชวังอันนี้น่าต้องเป็นจังหวัดปทุมแน่นอนเพราะว่าเป็นดอกบัวนะคะปทุม อันนี้ก็จะเป็น มีนก น่าจะเป็นชัยนาทเนาะอ๋อบึงบรเพชรบึงบรเพชรนครสวรรค์ ใช่เหรอ ใช่จังหวัดนครสวรรค์อ๋อใช่ค่ะ เหรียญประจำจังหวัดมีมาสามเหรียญเหรียญประจำจังหวัดนะคะเหรียญที่ออกใหม่ส่วนมากจะขาดกันก็คือบึงกาฬเนาะเพราะว่าเขาเขาเป็นจังหวัดที่ ที่ขึ้นมาทีหลัง เหรียญที่เหรียญจังหวัดอื่นๆเขา เขามีก่อนอย่างเช่นจังหวัดอ่า ต้นๆนะเนาะเขาก็จะมีมาก่อนแล้วมามาอะไรนะเขตปกครองพิเศษเมืองพัทยา ใช่ไหม ใช่เนาะป้านาก็ไม่น่าจะจำผิดแล้วก็เหรียญนี้นะคะคือเหรียญยี่สิบบาทฝากแลกกรมค่ะป้านาไม่ได้รับซื้อนะคะเหรียญยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาทที่ระลึกนิกเกิลแบบนี้นะคะป้านาไม่ได้ซื้อค่ะเขาเขาฝากมาแลกคืนกรมนะคะฝากแลกคืนได้ค่ะเนี่ยค่ะ ไม่ได้รับซื้อค่ะเหรียญนี้ฝากแลกคืนกรมนะคะ เพราะว่าท่านเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหมคะเอามาคืนกรมได้ค่ะฝากป้านาแลกได้